ผมจะเข้าไปที่ศาลนะ
ศาลเจ้าแม่หมอนทองอ่ะนี่เขาเป็นพาหนะ
ไกลๆนี่คือจุด ชมคุ้งจระเข้นะคะ ซึ่งก็จะมีจระเข้เหลือข้างในนะคะ ลุงแกก็พามาดูนะคะ ลุงคนล่องแพนี่
แต่ในบึงบอระเพ็ดมันมีจริงๆ
วิว ของบึงบอระเพ็ดนะคะ
นานแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะหลุดออกมาตอนน้ำท่วมตอนอะไรแล้วมันค้างอยู่ในนี้
มาแก้บนนะคะ
แล้วเขาก็มีถ้าข้างบนกับเจ้าแม่หมอนทองก็จะแก้ด้วยพวกนี้แหละไปซื้อจระเข้ตัวเล็กๆมา
มาปล่อย
มาปล่อย เพราะว่าเป็นพาหนะเจ้าแม่หมอนทองเขาก็จะไม่เป็นอันตรายกับคน
วิวบึงบอระเพ็ดนะคะ มาดูคุ้งจระเข้กัน
ก่อนนั้นน่ะเห็นไอ้นาดอ่ะมันเคยจะ
แต่เราไม่เห็นแล้วค่ะจระเข้ก็
เรื่อยๆมา
ไปอยู่ในที่พันแทนเยอะแยะเพราะป้องกันอันตรายกับชาวบ้านที่จะทำประมงด้วยเขาเรียกคุ้งจระเข้นะคะบริเวณนี้
ตาย เดี๋ยวนี้เข้มันกลัวคนจะตายไม่ใช่คนกลัวไอ้เข้นะเจอนะโดดใส่เลยอะ
ใช่ <laughs> จระเข้
ตังทั้งนั้นน่ะวิ่งตัวหนึ่ง 4,000-5,000 เนี่ย
โดนคนเอาไปกินหมดแล้ว <laughs> แพงค่ะ นี่มีนกให้เห็นเยอะแยะ
ถ้าตัวใหญ่ๆเป็นหมื่น